เลยลูกพี่
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานซ่อมหลังคาครับ เปลี่ยนหัวน็อตกระเบื้อง หัวน็อตหลังคาเมทัลชีทครับ จาก หัวน็อตเก่าเปลี่ยนใหม่ นะครับ นี่เอาให้เขาดูเลยเนาะ นี่หัวน็อตเก่า เราเปลี่ยนใหม่ เป็นยิงตัวนี้นะครับ อุ้ยร้อน วันนี้อากาศดีครับ แกะไม่ออก <laughs> เดี๋ยวนะ
เอาตัวใหม่เลย
แน่นแน่นจัดอะไรนะ
ตัวใหม่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดูกับพี่ปอกันได้ มาดูเลยครับเดินมา พี่ปอยิงยัง
นี่ครับ
นี่ครับตัวนี้ยิงใหม่ นี่ครับ ข้างใต้นี้ จะมีลูกยาง ครับใต้นี้จะมีลูกยางเรายิงไปแล้วแล้วก็เอาฝาครอบปิด
ตัวดีด้วยครับ
หมดปัญหาเรื่องหลังคารั่วครับ อันนี้ งานติดตั้งที่บางเลนครับ บางเลน โอ้ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เป็นเช้า นี่ครับ หมดปัญหาเรื่องหลังคารั่ว เปลี่ยน หลังคาเก่ารั่วสอบถามได้นะครับเปลี่ยนหัวน็อต นี่ครับ อากาศดี ร้อนมาก ร้อนมากครับ
หนาวมากครับ
ตรงยิงหน่อย
ดูผมยิงให้ดูนะครับ
นี่ครับ
ผมยิงให้ดู
น็อต นี่ น็อต เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยาง นี่ครับยิงกัน ให้ดูเปลี่ยนหัวน็อตกันให้ดูเลย โอเคปิดฝาครอบเลย สวยครับ นี่ครับของเราดูกันชัดๆเลยครับ ถอดเปลี่ยน นี่ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เป็นปานจับ โทรศัพท์ให้พี่หน่อย ครับสนใจติดต่อได้ครับ 087-910-6286 ช่างนนท์ครับยินดีบริการสอบถามประเมินราคาได้ครับ ร้านตั้งอยู่สามแยกเจดีย์สมุทรปราการครับ ขอบคุณครับ